ด้านพ่อค้าแม่ค้าขายหญ้าเลี้ยงสัตว์บอกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นนะคะ ส่งผลให้ลูกค้าลดยอดขายก็ตกด้วยค่ะ จากกรณีที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน นอกจากจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดใหญ่แล้ว ยังส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กด้วย ไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจขายหญ้าเลี้ยงสัตว์ ที่ปัจจุบันพ่อค้าแม่ค้าสามารถขายได้วันละประมาณ 1-20,000 บาท รวมต้นทุนและกำไร แต่ปัจจุบันยอดขายลดลงมากกว่าครึ่ง ลูกจ้างร้านขายหญ้าเลี้ยงสัตว์ริมถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีวารินชำราบเล่าว่า ที่ร้านขายหญ้าเลี้ยงสัตว์มานานนับ 10 ปีแล้ว เปิดร้านตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงช่วงค่ำโดยจะขายหญ้ากินนีและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้ากินนีเพราะมีเกษตรกรส่งให้ตลอดทั้งปี ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะมีเฉพาะช่วงหน้าแล้งเท่านั้น ขณะที่ราคาขายสำหรับหญ้ากินนีอยู่ที่มัดละ 10 บาทสำหรับขายปลีก แต่หากสั่งซื้อ 100 บาทจะได้ 17 มัด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคามัดละ 10-15 บาท แล้วแต่ขนาดของต้นข้าวโพดสำหรับยอดขายในแต่ละวันก่อนหน้านี้สามารถขายได้วันละประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท รวมทั้งต้นทุนและกำไร แต่ละวันลูกค้าจะเยอะมาก มีรถมาจอดรอคิวซื้อตลอดทั้งวัน มีทั้งลูกค้าทั่วไปและลูกค้าประจำ ซึ่งลูกค้าประจำก็จะมาจากหลายพื้นที่ทั้งในตัวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงอย่างยโสธรและนครราชสีมา แต่หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ลูกค้าก็เริ่มบางตา รายได้ลดลงเหลือเพียงประมาณวันละ 5,000 บาท รวมทั้งต้นทุนและกำไร
จักโมง
ปกตินี่คันถาเปิดนี่แม่มาตี
ค่ะ
5อะ
ค่ะ
แม่ออกมาอยู่ห่านตี 5
ค่ะ
บาดนี้ คือแม่เขาเมื่อ5 โมงแลง
ค่ะ
ลูกชายก็จะมาอยู่หอดทุ่มครึ่งทุ่ม 30เขาจังหวัดเขาเมือง แต่ละมือก็ถือว่าโอเคค่ะ
อืม
ตีไปซะเอามือละ5,000อะ
รายได้
ขายได้
ค่ะ
ขายได้แต่ว่ากำไรนี่แม่ก็บ่รู้
อา
วันนี้ ต้องถามเฒ่าแก่เขา
ค่ะ
คือแม่ก็เป็นลูกจ้างไง
ค่ะแต่ถ้ายอดขายก่อนหน้านี้ก่อนที่มีโควิดกับตอนนี้เป็นแนวใดแม่แตกต่างกันส่ำใด
แตกต่างกันคือจะกินขายได้หลายเงิน
อืม
เปรียบเทียบว่าอย่างกี่หลายเขาลงทุนมือหนึ่ง20,000ขายหมดขายหมดมือเดียว แต่เดี๋ยวนี้เขาลงทุนแค่มือหนึ่งนี่บางเทื่อก็2 มือคันถามือได้ขายดีก็มือหนึ่งหมดจัน คือว่ามันบ่คงที่ไง
ค่ะ
คือก็รู้อยู่ว่าโควิดแม่นบ่
ค่ะ